ดีใจแต่วันก่อนที่เจ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกดน้องกาย
ไปไหนโอ้ยนี่ย้ายบ้านกันเหรอคะยังไงคะฮะดูสิโอ้นี่กระเป๋านี่มีข้างล่างอย่างเงี้ย
โอ้ย ย้ายค่ะย้าย
ไปยุโรป15 วัน
อ๋อ กำลังจะไปเที่ยวยุโรปนะ
ใช่แล้ว
15 วัน
15 วันเลยเหรอคะ
ไปไหนบ้างรู้เปล่า
ประเทศอะไรรู้ไหม
ไปสาธารณรัฐเช็กโกสโลวาเกียกับเยอรมันค่ะ
เยอรมนี
สา ธารณรัฐเช็กไม่มีสโลวาเกียเขาแยกประเทศกันตั้งนานแล้วค่ะป้าค่ะนี่แหละค่ะ
เอาเหรอ ตามกัน
ผลงานของมาดามแอนเนี่ยเต็มรถค่ะ นี่คือจะบอกว่าปาเจโร่มันก็ไม่ใช่เล็กๆนะนี่กระเป๋า3 ใบ นี่ไปถึงนู่นจะทำไงฮะ
ไม่รู้ถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนรถแค่นั้น เอาไหม
อ่ะสู้ค่ะ
ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ สนามบินอยู่ลิฟต์ตรงโน้นนะ ข้างหน้านี่ก็รถเยอะพอสมควรสมาชิกภาพเราล่ะ ป๊าป๊าพร้อมไหม
สู้ตาย
เต้สู้หลับไปแล้วกายครับ
สู้แบบลับๆ
เล่นเกมอยู่
เล่นเกมนี่อาม่ามาส่งด้วยนะคะเดี๋ยวอาม่าจะขับรถกลับ สงสัยจะดึก สงสัยจะดึกตอนนี้เนี่ยแม่แอนก็พร้อมเที่ยวแล้วเหมือนกันเคลียร์งานเสร็จทุกสิ่งอย่างเดี๋ยวไป
แต่ว่าแอบปวดขี้นิด
<laughs> พูดได้เพราะหน่อยสิคะปวดอื้อปวดอื้อ
ๆปวด พอแล้วใช่ไหม
นั่นแหละ
ปวดอุจจาระเล็กน้อยฮะ
จ้ะ
มี
อุจจาระ
อันมาตั้งแต่บ้านแล้วค่ะ
ปัสสาวะ กินน้ำปัสสาวะหน่อย
อะไรกินน้ำปัสสาวะอะไร
<laughs> อันนั้นกาย
ใครจะกิน
ก็ป๊าป๊าไง
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวไปจอดรถก่อน
อ้าวมาม้าไปไหนคะทำไมรถมันเคลื่อนได้ฮะโอ้โหนี่กระเป๋านี่กระบังค่ะตอนนี้เราก็แยกจากอาม่าแล้วนะ เดี๋ยวเราถึงสุวรรณภูมิเดี๋ยวเราจะไปเช็คอิน
ใช่แล้ว
สายการบินก่อนนะอ่ะไปเลยค่ะไป
กายลงเหอะนะ
เดี๋ยวโดนชนหรอก เดี๋ยวโดนชนหรอก น้องเกรซเที่ยวนี้เราบินสายการบินอะไร
กาตาเอเว
Qatar Airways เหรอคะอ๋อ ไปทางไหนคะมาม่าคะ
นี่แหละค่ะเราเป็น silver ของ
อ๋อ Silver นะคะ
อะไร
อะไรคือ Silver คะมาม่าคะ
Silver คือเราบินกับเขาบ่อยจนได้เพิ่มระดับอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ๋อ VIP เหรอ ฮะ
Silver Gold and Platinum ค่ะ
อ๋อ
อันนี้บินบ่อยจน ได้เป็น
บินบ่อยได้เป็น Silver เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ เข้าสู่ขบวนการเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
กระเป๋านี่เกินไหมคะน้ำหนัก
มายกค่ะยกไม่ไหว
ไม่ยก
เวอร์ ดูสิอยากรู้น้ำหนักเท่าไหร่
ผู้โดยสารมีวีซ่ามาข้างในเล่มเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอเวลาดูสักครู่นะ
ได้ครับได้ครับ
ไม่เกินป่ะป้า22 จุด
เจ็บมือเลยอ่ะ
อันนี้หนักสุดแล้วอ่ะ
มือแดงเลยอ่ะ
เวอร์เวอร์
อะไรกาย
จะตีมือไงฟันหลุดแล้วจะตีมือ
กายทำไม อ่ะตี
โอเคด้วยเหรอ
ให้มือแล้ว
เฮ้ย
ฟันหลุดแล้ว
ฟันหลุดแค่จะ ไปยุโรปแค่นี้ฟันหลุดเลยเหรอลูก ฮะ
หลุดเมื่อวาน
เมื่อวาน
ป้าเอากระเป๋าลงให้หมดเร็วๆเร็วๆอย่าช้า
จ้าจ้าจ้า
หัวเป็นหัวได้เลย
ล็อกด้วยนะไม้ยังไม่ได้ล็อก ต้องนั่งเอียงหัวซะขนาดนี้เลยเหรอคะ เวอร์ ก้มลงอีก ลงอีก
เดี๋ยวหน้ามืด
เอาใส่แมสทำไมคะเนี่ย
อ้าวมา
ป่วย
ตอนนี้ drop กระเป๋าเรียบร้อยนะฮะ
แล้ว
ทำไม boarding pass มันเยอะอย่างฮะยังไง
เยอะคือ
นี่เขาให้อะไรมาด้วยเนี่ยนี่
เขาให้ fast tag สำหรับผ่านตม.
Premium Lane อ๋อ
ค่ะ Premium Lane แล้วก็จะมีนี่เป็นบัตรเข้า Lounge ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า Qatar Airways เราบินบ่อยจนได้เป็นระดับ Silver แล้วนะคะ
โอเค อันนี้ก็สามารถเข้าเลาส์ได้ใช่ไหมครับ
ใช่แต่ตอนนี้เรามีปัญหาคืออะไรรู้ป่ะ
แต่ว่าเขาไม่ให้เข้าเล้าของกาตาร์นะเขาบอกว่าให้ business class เท่านั้นแต่เขาให้ของ
ใช่เพราะว่าเป็นของ การบินไทย
การบินไทยนะฮะซึ่งเป็นพันธมิตรของเขา
แล้วที่สำคัญคือตอนนี้เรามีปัญหา เพราะว่าเราเป็น Silver แค่2คน ของเด็กสมัครยุ่งยากเลยไม่ได้สมัคร
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
อ้าวสวยแล้วเด็กๆอดเข้าเล้าค่ะ
รอปามาอยู่ข้างหน้าเราแล้วกันนะ
ไม่
ฮะได้ไหมดูทำหน้าเซ็งได้ป่ะ โอ้ยงง <laughs> เดี๋ยวไปขอเขาดูถ้าไม่ได้เดี๋ยวแลกไมค์เรามีไมค์การบินไทยอยู่
ได้ ใช่
เนาะโอเคอะไป แล้วก็สไตล์คุณนายเขานะคะ ไปไหนมาไหนแวะ King Power ตลอด ฮะเหมือนเป็นสิ่งจำเป็นของชีวิตแต่ King Power นะ
ถูกค่ะ มันยังไม่หมดนะ
ฮะ
แต่มันต้องซื้ออ่ะ
โอเคอ่ะไปสะบัดอีกอ่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าที่ Royal Silk Lounge นะคะเป็นเล้าของการบินไทย ก็
ก็เดี๋ยวรอรับพาสปอร์ต
ตอนนี้ค่ะจริงๆด้วยน้องเกรซน้องกายเข้าเราไม่ได้ ซึ่งดูหน้าเซ็งเลยแต่ว่าโอเคนะก็ตามระเบียบของเขาแหละก็เข้าได้2คนดังนั้นน่ะก็เลยส่งตัวแทน ไป
ก็เดี๋ยวป๊าป๊ากับน้องเกดเข้าไป
เพื่อไปถ่ายรูปให้ดูเนาะ
ได้
โอเคแล้วน้องมาม่ากับน้องกายเดี๋ยวไปหารับสิทธิ์ทรูเนาะ
เรามีของ
bye bye เดี๋ยวเจอกันไปเกสไปทีนี้ตอนนี้เราก็อยู่ใน Royal Silk ของการบินไทยเนาะจะมีของกินด้วยมีอาหารร้อนด้วยนะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นผลไม้เครื่องดื่มนะฮะ อันนี้มีอะไรเป็นของทอดนะปอเปี๊ยะนี่มีโจ๊กด้วยเนาะ ข้าวต้มหรือโจ๊กไม่รู้ เป็นซุปเหรอครับอ๋อ เป็นข้าวนี่มีมัสมั่นไก่ เกดเอาอะไรคะ
ไม่รู้อ่ะไม่อยากกิน
ไม่อยากกินเลยเหรอนี่มีสปาเกตตี้นะคะ
ขอพักของหวานแล้วกัน
เอาอะไรดี เอาของหวานเลยนี่หมูเต๊ะไงเนี่ย เอาปะ ไม่เอา <laughs> อ่ะโอเคโอเคลำบากใจเอาไปหยิบน้ำก่อนก็ได้นะนี่เกสมีขนมจีบซาลาเปาน่าจะได้อยู่นะ เนี่ยขนมจีบซาลาเปานี่ส่วนน้ำนะคะก็ไปเครื่องดื่มเยอะแยะมากมาย ตั้งแต่เป็นเบียร์ก็ฟรีนะคะนี่ มายันพวกโค้กเลย ส่วนผู้ใหญ่ก็สามารถทานเป็น
ป๊าป๊าจ๋า
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้เยอะแยะ น้องเกสอร่อยไหมคะ กินรองท้องไปก่อนเนาะรอระหว่างรอเครื่อง งั้นเดี๋ยวขอป๊าป๊าไปตักอาหารบ้างนะคะ
อิ่มแล้ว พุงป่องเลยอ่ะ ตอนนี้ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วค่ะ
Walkway
อะไรนะ
ระวังชิงเฉียวทางนะ
<laughs>
ไอ้อาบแล้ว
End of the walkway อ่ะเดี๋ยวได้เวลา boarding แล้ว gate G4 ค่ะ มาตอนนี้เจ้าหน้าที่ตรวจ ว่าหน้าตามาจากจีนแดงหรือเปล่า หรือว่ามาจากคนไทยกันแน่ นี่ถ้าลบเครื่องสำอางไว้นี่เขาไม่ให้ขึ้นเครื่องเลยเนี่ย
ไม่ เธอรู้ไหม
<laughs> คนละหน้ากัน <laughs> ฮะ
เวลาเดินผ่านตรวจกระเป๋าตรวจอะไรเขาพูดภาษาอังกฤษใส่หมดเพราะว่าเขานึกว่าเป็นต่างชาติหน้าจีนมาก
อ๋อ อ๋อ อันนี้คิดว่าเป็นคนจีนไหมครับตอนแรก
ตอนแรกก็
น่ามันจะคิดอยู่นี่ไงนี่ไงนี่ไง <laughs> พร้อมนอนมากเลยครับมามาค่ะ
ใส่หมอนเรียบร้อยอ่ะ อันนี้บอดี้มอนก็เรียบร้อยนะคะ
<laughs> พร้อมนอนมากตอนนี้ เดินเป็นกองทัพเลยค่ะ กองทัพ อ่ะขึ้นเครื่องแน่นอนแล้วไป น้องเกณฑ์หนูชอบกาตาร์ไหม
ชอบมากเขาแจกของเล่น
เขามีของเล่น
มันไม่ใจของเล่นเหรอถ้าวันนี้ไม่ได้อะทำไง
ไม่เป็นไรก็รอ
ถ้ารอ
วันกลับก็ได้
<laughs> ทุกครั้งได้กลับมา4กระเป๋าอะ
ไม่แต่ของเล่นเหมือนเดิมไงก็เซ็งเขาน่าจะแบบเปลี่ยนทุกปีอะไรอย่างงี้เนาะ
เอาก็ยังไม่รู้อย่าเพิ่งบ่นดิ มาแล้วตรวจ ว่า กาตาร์ค่ะ Qatar Airways ไปเลยโอ้นี่ได้อะไรมา
ดูนี่ป๊าป๊าดู
ฮะ
ป๊าป๊าดีใจของใหม่
ฮะ ของใหม่แล้วใช่ไหมหม่าม้าเนี่ยปากห้อยเลยเนี่ย ด่าเขาก่อนเลยนี่ของมาแล้ว
ก็เราบินมา2 ปี
เป็นไงคะของเล่น
ของเล่นเขามีคุณภาพ
มีคุณภาพมีอะไรบ้างอ่ะ
เนี่ย
มีตัว บิดไปบิดมาเนี่ยเหรอ
แต่เขามีคุณภาพมากเลยนะมันดูไม่พังง่าย หนูฟาดแล้ว ฟาดมาแล้ว
ตอนนี้ก็ ประมาณตี 3เมืองไทยก็คือเดินทางมาประมาณ 7 ชั่วโมง แต่ว่าพอมาถึงกาตาร์เนี่ยที่โดฮาก็จะเหลือเป็นเที่ยงคืนกว่าๆนี่น้องกายตื่นแล้ว ส่วนแม่แอน
ยังสลึมสลือ
ถึงแล้ว
แอนตื่นหรือยังฮะ
สลึมสลืออยู่
<laughs> เกดยังหลับอยู่เลย ตื่นยังหือ ตื่นยัง <laughs> ยังไม่ตื่น วันนี้ตื่นยัง
ตึกหนูนอนแค่ไปหนึ่งตื่น
นอนไปหนึ่งตื่นเองเหรอยังง่วงอยู่ไหม
ไม่แล้ว
ไม่ง่วงแล้วเหรอ
พร้อมเล่นพร้อมเล่น
พลังเหลือ
สู้หมาม้าไม่ได้หมาม้าง่วงตลอด หมาม้าง่วงตลอด
ก่อนมาหมาทำงานเหนื่อยมากแทบไม่ได้นอน
<laughs> อ่ะเดี๋ยวไปสนามบินกัน มาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินโดฮานะคะ
ใช่ค่ะ
นี่สัญลักษณ์ของพวกเขาจะมี
สนามเด็กเล่นแบบ
อะไรเขาเรียกสนามเด็กเล่นแบบนี้
แต่ว่ามันต้องอยู่ตรงนู้
อันนี้ใช่ที่ที่เราเคยเล่นหรือเปล่าอ่ะ
น
ไม่คนละอันกัน
อ๋อ
ต้องไปอยู่ตรงนู้น
ทีนี้เดี๋ยว
ตรงนู้นหวาดเสียวกว่า
กระเป๋าต้องไปรับใหม่ไหมหรือมันไฟทูเลย
โนค่ะไฟทูเอ้ยใช่ปะ
โอเค
ใช่ดิ
ใช่ดิใช่ไหมมันมี boarding pass ออกมา
มันออก boarding pass หมดแล้วแต่ทีเนี้ยเราต้องไปเช็คว่าเราจะต้องบินที่
อ่ะ ทีนี้
gate ไหนต่อที่ปลายทางเราปราก
โอเค ซึ่งเราจะไปปรากนะเอางี้เด็กๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปวางของกันที่เล้าก่อน ทีนี้ เราถ้าสมมุติว่าหนูจะออกมาเล่น เดี๋ยวว่ากันอีกทีเนาะดูซิว่า ยังไงอ่ะมามะ ไปหาเกตก่อนดีกว่าจะหาเล้าเนาะ นี่อยากเล่นยัง ง่วงนี่หว่าหน้าอย่างงี้ ง่วงจะเล่นอีก สนามบินก็โออานะฮะ มันเหมือนโลกอนาคตเลยอะสนามบินเนี้ย
กระดานมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ฮะ ที่นี่มันเป็นโลกอนาคตหรือเปล่าครับหม่าม้าค่ะ
ไม่สนามบินเขาแบบ
นี่มันหนึ่ง
สมัยมากอะ
ทันสมัยมาก
ก็จะดีถ้ามีหุ่นยนต์น่ะ
ถ้ามีหุ่นยนต์มาช่วย โอ้โหเวอร์ว่ะ <laughs> อ่ะไปหา
อ่ะ
ขอตัวหา
เรารู้แล้ว
ข้อมูลกัน นี่คือสนามบิน โดฮาตอนตีเกือบตี 1นะ แต่ว่าคนเนี่ยโห
คือนโยบายของเขาคืออะไรว่าเขาเอาคนจากหลาย ๆ ประเทศมาเทนะเวลาประมาณนี้ เพราะมันเป็นช่วงทางระหว่างแบบ
แล้วก็กระจายรูทอีกที
hub จากเอเชียแล้วก็ยุโรปพอดี
คนยุโรปก็ไปเอเชียจังหวะตอนนี้
ใช่เขาเอามาเทเพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่peak เป็น prime time ของเขาค่ะ
ก็เป็น strategy ของเขานะในการแบบ
มาเทเสร็จแล้วก็จะมีเวลาต่อเครื่องบาง flight ก็50นาทีเราเคย flight ชิ้นสุดคือ50นาทีเราก็ยังบินทัน
วิ่งไม่ทันนะ
แล้วกระเป๋าที่สำคัญเขา manage จัดการดีมาก
เออ
กระเป๋ามันไปตามเวลาด้วยเว้ยตอนแรกคิดว่ากระเป๋ามาไม่ทันชัวร์
เออ เออ แต่ว่าอันเนี้ยกระเป๋าอาจจะไม่มา
คือเขาต้องมีระบบที่ ไม่วันนี้เรามีเวลาเหลือพอประมาณ
<laughs> อ๋อโอเค เจ้าหมีโคมไฟตัวนี้นั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ที่มาทุกครั้งก็มาทักทายมันนะ
ใช่
โอเค นี่เราก็อยู่หน้าเราซะเช็คอินแบบงงๆได้ First Class เฉยเลย ไปดูดีว่า First Class เราเขาจะหรูหราขนาดไหน
ถ่ายแอบระวัง
ก็จะมีเครื่องชงกาแฟนะคะ อันนี้แล้วก็มีเครื่องดื่ม มีขนมที่จุบจับนิดหน่อย ตรงนี้จะมีอาหารคล้ายๆสลัดนะ cold dish
ขนมปังเค้ก
Cold dish แล้วก็อันนี้ มีเป็นอาหารร้อน
ข้าวเบรยานี่ค่ะ
ข้า วอินเดียนะ
แล้วก็มีมันฝรั่งอบ
มัน
ผักกินกันอย่างเงี้ยเหรอ
โอเค เป็นอย่างเงี้ยค่ะมีอันนี้มีซุปไก่ค่ะฟิล์ม ซุปไก่เฮ้ย โอเคนะอุ่นๆ อันนี้เป็นซุปฟักทอง อ่ะ เอาละค่ะกายจะขอเล่นนิดนึงนะ ไปเลยไปสไลเดอร์เลย นิดนึงก็ยังดีเอาไปทางไหน โอ้ยโอ้ยไปงี้ไปไม่ได้นะ ไปสไลเดอร์อีกทีหนึ่งสิ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นยังไงอ่ะ ไปแล้ว อุ้ยโหหน้าลงเลยอ่ะเฮ้ย <laughs> หน้าลงเลยไม่ธรรมดา เดี๋ยวเราจะขึ้นเครื่องอีกตุ๊บแล้วนะคะ เช้าอีกวันหนึ่งเราน่าจะถึงปรากแล้ววันนี้ bye bye ก่อนดีกว่าค่ะเกสกาย เกส เกสไม่ได้ยิน bye bye ค่ะ เจอกันที่ปรากนะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย